ใส่นี่ลงไปเลยเพกานะคะ ใส่ไปเลย บ้านจอมเรียกฝักลิกานะ บางบางพื้นที่เขาก็เรียกลิ้นฟ้าลิ้นไม้เนาะแต่บ้านจอมเรียกฝักลิกานะคะ ฝักลิกา หอมมากทุกคนหอมหอม ถ้าใครชอบกินของขมๆเนาะก็จะว่าอร่อยเนาะ ถ้าใครไม่ชอบเขาก็ว่าไม่อร่อย แต่จอมชอบก็เลยอร่อยมากนี่จ้า สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้จอมจะพามาแกงเพกานะคะนี่อันนี้จอม เผาไฟนะคะ เผาไฟแบบไฟแรงๆเลยนะ เผาให้เกรียมๆนิดนึงแล้วก็ไปล้างล้างเอาดำๆเขาออกเนาะแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็แช่น้ำเกลือเอาความขมเขาออกสักนิดนึงนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะมาแกงกันนะ ก่อนอื่นนี่จอมก็จะใส่ กะทิลงไปก่อนนะคะ จอมจะแกงใส่กะทินะคะ ทุกคน ใส่กะทิอ่าใส่กะทิลงไปเนาะเคี่ยวให้แตกมันแล้วจอมก็จะใส่ พริกแกงลงไปนะคะพริกแกงก็มีพริกแห้งหอมกระเทียมข่าตะไคร้กระชายนะคะ จอมจะทำคล้ายๆเป็นพริกแกงส้มนะคะ ใส่กระชายลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่ปลาร้าสับไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ตำตำตำให้เข้ากันเลย แล้วก็เอามาผัด ผัดในกะทินะคะ พริกแห้งหอมกระเทียมข่าตะไคร้กระชาย ปลาร้าสับนิดนึง ใครไม่กินปลาร้าก็ใส่กะปิก็ได้นะ แล้วก็เป็นช่อกะเพรานิดนึงนะคะ แล้วก็ผิวมะกรูดนิดนึงอ่ะผัดไปเลย หรือใครจะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดก็ได้ พริกแกงเผ็ดก็ไม่ต้องใส่กระชายกับปลาร้าแค่นั้นเอง ผัดให้หอมเลยนะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปสักนิดหนึ่ง นิดเดียวก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีปลาร้าแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเค็มนะ หอมแล้วทุกคน อ่ะใส่หมูลงไปนะ หมูหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ใส่ปลาก็ได้นะ ทุกคน ปกติจอมจะใส่ปลานะคะ เป็นปลาดุกจะอร่อยมาก แต่ปลาดุกมันไม่มีเนาะ ขี้เกียจไปตลาดค่ะ ก็เลยนี่เลย มีหมูในตู้เย็น ใส่ไปเลย ได้เหมือนกันเนาะ ใส่น้ำล้างครกไปนะ โอ้โห ทีเด็ดอยู่ตรงนี้แล้วทุกคน หอมแล้วทุกคนหอมแล้ว โอ้เสียงนก <laughs> มีเสียงดนตรีประกอบด้วย ทั้งนกทั้งไก่ ธรรมชาติดีทุกคน เสียงรถ หมูเริ่มสุกแล้วนะคะทุกคน ใส่นี่ลงไปเลยเพกานะคะ ใส่ไป บ้านจอมเรียกฝักลิกานะ บางบางพื้นที่เขาก็เรียกลิ้นฟ้าลิ้นไม้เนาะ แต่บ้านจอมเรียกฝักลิกานะคะ ฝักลิกา แต่ชื่อจริงๆแล้วก็คือเพกาค่ะ เพกาเนาะ เรียกได้เหมือนกัน ใส่ลงไปเลย โอ้ยหอมมากทุกคน ถ้าเป็นปลาดุกนะจะอร่อยกว่านี้ แต่นี่ก็อร่อยเหมือนกันไม่เป็นไร ใส่เกลือลงไปนิดนึง ปรุงรสชาติเลยนะคะทุกคน แล้วค่อยชิมนะ ชูรส อุ้ย <laughs> คนสักหน่อย แค่หมูสุกนี้ก็ใช้ได้แล้วเนาะ เพราะว่า ผักของเรานี่สุกแล้วจะเอาไปเผาไฟแล้วนะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอหมูสุกสักนิดนึง มาชิมรสชาติกันนะคะ หมูสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวชิมรสชาติกันนะคะ อื้อหือ อร่อยมากทุกคน อร่อยจริงๆ เดี๋ยวจอมจะเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะ ก็ข้นเกินเนาะ ถ้าใครชอบข้นๆก็จัดได้เลยแบบเมื่อกี้นะคะ สุกแล้วสุกแล้ว เดี๋ยวรอเดือด รอเดือดใส่ใบกะเพราเสร็จเรียบร้อย อ่า เดือดแล้วนะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลย ถ้าแกงแถวบ้านจอมจะใส่ใบกะเพรานะคะ ถ้าทางอีสานจะใส่ใบแมงลักเนาะ ใส่ใบแมงลัก ถ้าบ้านจอมจะเป็นใบกะเพรานะ อร่อยเหมือนกัน นี่เสร็จแล้วค่ะ แกงเพกาใส่หมูของจอมนี่ ใครเคยกินบ้างเอ่ย หอมมากทุกคน หอมหอม ถ้าใครชอบกินของขมๆเนาะ ก็จะว่าอร่อยเนาะ ถ้าใครไม่ชอบเขาก็ว่าไม่อร่อย แต่จอมชอบก็เลยอร่อยมากนี่จ้า บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ